สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำความคืบหน้าของความเป็นไปได้ของโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลสำหรับเฟสที่สองหรือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนไว้กับแอปทางรัฐว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือไม่ โดยความชัดเจนจะทราบในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ซึ่งบอร์ดของกระทรวงการคลังจะมีการประชุมเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เบื้องต้นได้หารือกับนายพิชัยชุนหวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานของทีมเศรษฐกิจ ก็มีข้อสรุปออกมาว่ารัฐบาลจะนัดประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยจะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานส่วนวาระสำคัญที่คาดว่าจะหารือในการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ นายจุลพันธ์บอกว่าจะต้องมีการหารือกันหลายเรื่อง หนึ่งในเรื่องที่จะพิจารณาก็คือเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินในเฟสที่สองสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้ว ยังไงยังไงความชัดเจนและความเป็นไปได้ว่าจะได้หรือไม่ได้กันแน่สำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะต้องรอผลการประชุมของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะประชุมกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นอกจากในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สองแล้วยังมีโครงการอื่นๆเติมเข้ามาอย่างเช่น โครงการของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและของกระทรวงพาณิชย์ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอาจจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันและในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็อาจจะเป็นโครงการชอบช่วยชาติเพื่อเป็นการกระตุ้นให้กลุ่มคนที่พอมีกำลังใช้จ่ายเพื่อที่จะให้ใช้จ่ายให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินและนำผลของการช้อปปิ้งตามโครงการช็อปช่วยชาติไปใช้ในการลดหย่อนภาษีนั่นเอง นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาแจ้งให้ทราบกันวันนี้หลังจากมีการประชุมของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนแล้วจะนำผลของการประชุมมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ